สวัสดีค่ะ เมเม่ขุนพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปบทสวดมนต์สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ วันนี้เมย์ใช้ไพ่พุทธานุภาพและไพ่เทพสังหรณ์ฝีมือคนไทยทั้งสองสำรับนะคะ มาดูกันค่ะว่าชาววันอาทิตย์ที่ไม่มีเวลาไปมูที่วัดนะคะ หรือว่าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาว่าเป๊ะปังนะที่ต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยเนื่องจากติดภารกิจทางด้านการงานการเงินนะคะ มาดูกันค่ะว่าบทสวดมนต์บทใดที่จะสามารถมูได้ที่บ้านนะคะ สวดบทนี้ที่บ้านแล้วเพิ่มพลานุภาพให้กับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะเมย์ขออนุญาตเป็นตัวแทนคนเกิดวันอาทิตย์เลือกบทสวดมนต์1ใบค่ะ และบทสวดมนต์สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤศจิกายนได้แก่ บทสวดอิติปิโสสรรเสริญพระรัตนตรัยค่ะ บทสวดอิติปิโสสรรเสริญพระรัตนตรัยเดี๋ยวเมย์จะแปะบทสวดไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ ถ้าท่านใดติดตามเมย์อยู่แล้วก็จะทราบว่าที่ท้ายคลิปมีแปะบทสวดมนต์ให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์จะขออนุญาตอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ บทสวดอิติปิโสสรรเสริญพระรัตนตรัย หลังจากท่านตั้งนะโมสามจบแล้ว อิติปิโสภควา พุทธปิติอิ อิติปิอิ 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 พุทธังให้เปิด ธัมมังให้เปิด สังฆังให้เปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ สาธุค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ บทสวดอิติปิโสสรรเสริญพระรัตนตรัยนะคะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มาดูกันค่ะว่าเมื่อสวดบทนี้แล้ว คนเกิดวันอาทิตย์จะได้รับพรในเรื่องใด และจะป้องกันให้คุณนะ ป้องกันให้คุณพ้นจากภยันอันตรายเรื่องใดบ้างนะคะ แล้วมาเสริมพลานุภาพให้กับคนเกิดวันอาทิตย์ในเรื่องใด ไพ่ใบแรกออกมา บัตรสีบัตรเถลิง ใบที่สองออกใหม่ป้ายแดง ใบที่สามแคล้วคลาดปลอดภัย ใบที่สี่รื่นเริง บันเทิงใจ ใบที่ห้าชิงไหวชิงพริบ โอ้นะ คนเกิดวันอาทิตย์ ชิงไหวชิงพริบ และใบสุดท้ายตกลงปลงใจอ๋อ มีทั้งป้องกันแล้วก็มีทั้งอำนวยพรด้วยนะคะโอเคสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะก็จะมาอวยพรให้คุณ อันดับแรกเลยอวยพรให้คุณเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเจออะไรที่อยากได้เจออะไรที่อยากมีหรือต้องการที่จะเป็นอะไรนะคะต้องการที่จะมีเป้าหมายในชีวิตเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานใหม่ เรื่องของทรัพย์สิน เรื่องของกิจการใหม่ออก line product ใหม่นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่คนเกิดวันอาทิตย์จะมีความสำเร็จค่ะจะมีความสำเร็จตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนหลังจากที่ได้บทสวดอิติปิโสนี้แล้วนะคะแล้วก็ เรียกได้ว่าทำกิจการงานสิ่งใดก็ค่อนข้างมีคน เขาเรียกว่าอ่อนคล้อยตามนะคะมีคนที่แบบว่าคล้อยตามไปกับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะคิดการสิ่งใดก็สามารถที่จะสำเร็จมีเหตุมีผลนะคะนอกจากมีเหตุมีผลแล้วก็มีกลยุทธ์ด้วยมาเสริมนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเปิดทางแล้วก็เสริมในเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆในการทำงานกลยุทธ์ในการค้าขายการเจรจานะคะอะไรที่คุณอยากจะทำเนี่ยนะคะอะไรที่คุณอยากจะทำอยากจะปั้นปลุกปั้นมันนะคะหมายมั่นปั้นมือนะคะหรือว่าอยากจะมีเป้าหมายในชีวิตในเดือนพฤศจิกายนว่า อยากได้รถใหม่อยากได้คอนโดบ้านนู่นนี่นั่นอยากมีความสำเร็จทางด้านการเงินจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรหลังจากที่คุณได้สวดบทนี้ทุกค่ำคืนนะคะจะได้พบเจอคนที่ดีนะคะใครที่อยากมีคู่ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะนอกจากนี้แล้วเดินทางก็แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะส่วนที่จะมาป้องกันเลยนอกจากแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็คือเรื่องของ คนที่จะเข้ามาคุกคามนะคะคนที่อาจจะคุณรู้สึกคนเกิดวันอาทิตย์อาจจะรู้สึกว่าบางคนอาจจะมาคุกคามคุณมากเกินไปนะคะ มาตามส่องนะคะอาจจะเป็นแฟนเก่าอาจจะเป็น อริของคุณตั้งแต่อดีตอะไรอย่างเงี้ยเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยมาทำอะไรคุณได้มากกว่านี้เต็มที่เขาก็ได้แค่แบบแอบมองอยู่ห่างๆแต่เขาจะไม่สามารถที่จะเข้ามาทำอะไรคุณได้เลยนะคะไพ่คุณขึ้นมาดี5ใบเลยเนี่ยทั้งออกใหม่ป้ายแดงก็คือแสดงว่าอะไรก็ตามที่คุณคิด จะทำคิดจะเริ่มต้นคิดจะทำอะไรใหม่ๆก็ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ อยากได้งานใหม่อย่างเงี้ยนะคะอยากได้งานใหม่เจอเจ้านายใหม่มีลูกทีมคนใหม่ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จทำอะไรก็คือแบบ ค่อนข้างราบรื่น ค่อนข้างมีความสุข happy นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ แล้วก็มีสติสัมปชัญญะนะคะ ในการที่จะออกกลยุทธ์ต่างๆ ในการทำงานในการค้าขายนะคะ ในการที่จะดูแลกิจการของคุณเนี่ยให้ชนะคู่แข่งได้นะคะ นอกจากนี้แล้วถ้าท่านใดเนี่ยหวังที่จะเจอเนื้อคู่นะ หวังที่จะเจอเรียกว่าคู่ครองแล้วกันนะคะ หวังที่จะได้เจอแฟนที่ดีอย่างเงี้ย เพื่อนที่ดีสังคมที่ดีเนี่ย เดือนนี้ได้เจอแน่ๆ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่น่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์เมื่อได้สวดบทนี้แล้ว ตามนี้เลย นอกจากนี้นะคะ ยังแคล้วคลาดปลอดภัยอีกต่างหาก เดินทางปลอดภัยอีกต่างหาก ไปไหนมาไหนก็ คุ้มครองนะคะ บทสวดบทนี้คุ้มครองคุณตลอดการเดินทางแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ที่ไม่มีเวลาไปมูที่วัดไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาว่ากันว่าเป๊ะปังนะคะ เนื่องจากติดภารกิจทางด้านการงานการเงินอย่างที่เมย์บอก เราสามารถที่จะเจริญสติภาวนากรรมฐานที่บ้านได้นะคะ และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ อำนวยพรแล้วนะคะ เมื่อคนเกิดวันอาทิตย์สวดบทอิติปิโสสรรเสริญพระรัตนตรัยเนี่ย คุณดูสิ มีแค่ 4 บรรทัดเองนะคะ ไม่ยากเกินความสามารถแน่นอนนะคะ เมย์เชื่อว่าคนเกิดวันอาทิตย์ทุกๆท่านที่ดูคลิปนี้เป็นคนที่อยู่ในศีลทานภาวนาอยู่แล้วนะคะ ขึ้นชื่อว่าบทสวดมนต์ประจำเดือนแล้วใครที่คลิกเข้ามาเนี่ย อย่างน้อยต้องเป็นคนที่จิตเป็นกุศลส่วนหนึ่งที่จะอยากจะทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใสตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งอำนวยพรในเรื่องต่างๆเลยยิ่งสวดยิ่งแบบบุญยิ่งมานะคะ ดวงยิ่งเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งเปิดทางให้นะคะ ให้คุณได้เจออะไรใหม่ๆนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องใหม่ๆนะคะ ทำอะไรก็มีคนเห็นดีเห็นงามคล้อยตาม ทำอะไรก็มีกลยุทธ์ชัดเจนนะคะ มองเห็นช่องทางเห็นแสงสว่างในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะคะ ใช้กลยุทธ์ได้เป็นอย่างดีอีกทั้งยังเจอเพื่อนฝูง อาจจะเจอ คนถูกอกถูกใจที่ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์ที่ได้เจอกันเลยก็ได้ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยตลอด การเดินทางตลอดเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าให้กับคนเกิดวันอาทิตย์ที่สวดบทนี้ตลอดเดือนพฤศจิกายนด้วยนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ